ตี 2กับอีกประมาณ7นาทีนะครับเดินทางเข้าสู่ชั่วโมงที่2กับ The Shock ในค่ำคืนวันนี้แล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตแอบโปรโมทสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนื่องจากว่า2คนนี้มาพร้อมกันอีกแล้วนะครับทั้งคุณเก่ง The Shock และคุณตีตี The Shock เดี๋ยวตอนประมาณสัก 2:30 นะครับเราจะให้เขาสองคนนี้มา battle กันดีกว่าในช่วงของ The Shock Battle นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นวันนี้จะพกเอาเรื่องสยองขวัญนะครับมาประชันกันได้น่ากลัวขนาดไหนคืนนี้ติดตามฟังให้ดีกับ The Shock Battle ของเราเจอกันตอนประมาณสักหลัง 2:30 ก็แล้วกันนะครับเอาละครับตอนนี้ผมไปกันที่สายสดๆจากคุณผู้ฟังทางบ้านกันต่อเรื่องของคุณแบงค์ที่รออยู่นะครับคุณแบงค์มาพร้อมกับประสบการณ์ที่คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งที่อยู่ในชลบุรีพัทยาก็แล้วกันย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำและใช้ชื่อเรื่องว่าห้องน้ำ VIP มาติดตามฟังเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับคุณแบงค์
ครับผมสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแบงค์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
อ๋อพัทยาครับ
อยู่ที่พัทยา
ครับ
แล้วตอนนี้ฟัง The Shock ยังไงอะครับ
ก็ฟังในอินเทอร์เน็ตครับ
ฟังผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะฮะนี่คืออยู่อำเภอเมืองพัทยาเลย
ครับผม อ๋ออยู่ใช่ครับอยู่ตรงบนเขาสทรเลยครับอยู่บนวัดเลยครับ
อ๋ออยู่บนวัดที่วัดสวยๆอยู่บนนั้นอะนะ ใช่ไหมเป็นวัดสวยๆที่เราจะมองเห็น
ครับผม
ถูกปะ
อ๋อเป็นวัดเขาพระใหญ่ครับเป็นวัดพระใหญ่
อ๋อเป็นวัดพระใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
นะครับแหมตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศบนนู้นที่นู่นเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงฮะเย็นไหม
ก็ เย็นครับแล้วก็มีผีอยู่ด้วยครับ
มีผีด้วยเหรอ
ผมเคยเจอครับผม
เหรอ
ครับผมอยู่หน้าบ้านเลย
เหรอแล้วโทรมาเล่าอย่างนี้ไม่กลัวฮะ
อ๋อไม่ครับพอดีเขาก็อยู่ฝั่งในป่าครับแต่ผมก็อยู่ฝั่งบ้านผม
โอ้โห
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องที่วัดนี้นะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่ามันกินแล้วครับ
เป็นเรื่องของห้องน้ำ VIP ที่อยู่ในห้างห้างหนึ่ง ในพัทยา
ครับผมใช่แล้วครับ
นะฮะห้างแห่งนี้เราไม่ระบุชื่อนะครับ
ครับผมครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็พอดีเนี่ยแม่ผมนะครับก็ไปทำงานที่ห้างนี้แหละครับผม
อืม
แม่เป็นแม่บ้านนะครับดูแล
ฮะ
ห้อง VIP ห้องน้ำ VIP นะครับ
อืม
ห้องน้ำห้อง VIP เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าพิเศษเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเข้าไป
อืม
อยู่ในนี้ได้นะครับผม
ครับ
ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับข้างในก็จะมีพวกโต๊ะจิบกาแฟ
อืม อืม
มีมุมหน้าหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็มีโซนห้องน้ำนะครับ
ฮะ อืมอืม
ทีนี้เนี่ยแม่ก็ทำงานปกติใช่ไหมครับตอนกลางวันเข้าบ่าย
ครับ
2เลิก5 ทุ่มเลิกเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม
พอทำไปสักประมาณห้างปิด
อืม
นะครับ แม่ก็เริ่มจะเคลียร์ของนะครับ
อืม
เคลียร์ทำความสะอาดห้องน้ำเก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะอย่างนี้
ครับ อืม
ทีนี้แม่ก็เริ่มแบบ สังหรณ์ใจครับแม่ก็เริ่มแบบกลัวๆเอ๊ะมันเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
แม่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรแม่ก็คิดไปเองเพราะว่าแม่เพิ่งเคยทำด้วยครับเพราะว่า ก็เคยมาเพิ่งเคยมาที่เนี่ยครับไม่เคย
อืม
ไม่คุ้นที่อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันที่อะไรทีนี้
อืม
พอทำไปสักพักหนึ่งครับ
อืม
ได้เริ่มได้ยินเสียง นะฮะ เหมือนมีคนเนี่ยกดชักโครกครับอยู่ในห้องน้ำ
อืมอืม
เป็นเสียงน้ำไหลแบบโคกลงไปแม่ก็แบบ
ฮะ
ว่าเป็นระบบน้ำประปาของเขาที่เขาทำไว้อะไรอย่างงี้แม่ก็ไม่เอะใจอะไร
อืม ครับ
เขากลับมาเล่าให้ผมฟังที่บ้านทีนี้
อืม
พอ กลับไปทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
แม่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ฮะ
ก็ทำเหมือนเดิมปกติก็ปรากฏว่า คืนนั้นเนี่ยครับก็จะมีเสียง
อืม อืม
ไม่ใช่เสียงน้ำครับเป็นเสียงดึงกระดาษทิชชู่ครับผม
ครับ
ดึงแบบยาวลากยาวเลยใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับเนี่ย ดึงลากยาวเลยครับ
อืม
ดาบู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 ทีนี้แม่ก็โอ้โหแน่เลย
อ่า
แน่เลยแม่แบบแม่ก็อธิษฐานบอกอยากให้ได้เจอนะเดี๋ยวทำบุญไปให้
อ่าตอนนั้นคือในห้องน้ำไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครครับปิดหมดแล้วครับตอนนั้นห้างปิดครับห้างปิดหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อแต่มีเสียงเหมือนกับดึงกระดาษทิชชู่ที่มันอยู่ข้างๆโถ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้วครับดึ
มันจะดึงมันจะมีเสียงใช่ใช่บูบอืม
ง ใช่ใช่ครับทีนี้แม่ผมก็ใจแข็งใช่ไหมครับ
อืมอืม
อยากรู้ว่าใครอยู่ข้างในเป็นพนักงานแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ทีนี้แม่ก็ตัดสินใจเดินไปดู
อืม
ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไร
อืม
ถังขยะเนี่ย ที่แม่เก็บไว้มัน ที่แม่เก็บไว้ดีๆแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืม
เอาไว้ข้างบนแท่นแต่แบบชักโครกอ่ะ
ฮะ
สรุปว่ามันลงมาอยู่ที่เดิม
อืม
แม่ก็โอ้โหตายแล้ว
อ่าอ่า
แม่เริ่มใจไม่ดีแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวมาลองมารอเลยเดี๋ยวทำบุญไปให้
ครับ อ่าอ่า
ฮะทีนี้ก็ใส่พระมาทำงานอะไรทีเนี้ย
ฮะฮะ
ปกติแม่ไม่ใส่พระ
อืม
พอ 2-3 วันผ่านไปแม่ไม่ทำบุญนะแม่
อืม
ไม่ค่อยชอบทำบุญ
อืม
หรือแม่ไม่ค่อยมีเวลานะฮะ
ฮะฮะ
พอวันนี้ครับวันที่3
อืม
เหตุการณ์ที่3ใช่ไหมครับ
อืม
แม่เนี่ยม็อบพื้นอยู่ครับ
ครับ
ม็อบพื้นอยู่บริเวณหน้าประตูทางออกแต่ว่า
อืมอืม
หางตาจะเห็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยแม่เริ่มรู้สึกมีคนนะฮะ
อืม
ดังประตูปั้ง
อืม
โอ้แม่ตอนนั้นนะครับแม่แบบว่าแม่ทำแล้ว
ครับ
แม่ทีนี้หางตาแม่นะครับเห็นนะฮะ
อ่าอ่า
เหมือนมีศีรษะคนนะครับผม
อืม
โผล่ออกมา
อืม
ดูบริเวณหน้าประตูครับ
หน้าประตูห้องน้ำ
ใช่ครับโผล่มาจากในห้องน้ำเลยครับโอ้โห
อืมอืม อืมอืม
ตอนนั้นนะครับผมแม่เราฟังนี่ขนลุกเลยแบบ
ครับ
แม่ก็ทนอยู่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็บอกแม่แล้วแม่ทำยังไงแม่ก็บอก
อืม อืม
แม่ก็รีบม็อบแม่ก็รีบออกมา
อืม
เพราะไม่ได้อะไรทีนี้แม่ไปทำบุญ
อืม
ให้เขา
อืม
เหตุการณ์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับซ้ำไปซ้ำมาก็ได้ยินเสียงอะไรเรื่อยๆครับผมในทีนี้เนี่ยเพื่อนร่วมงานของแม่เนี่ยฮะ
อืม
เขาไปเข้าไปห้องข้างในครับไปจิบกาแฟอะไรอย่างนี้
อืม
แต่มีพนักงานก็เขาก็พูดฟังนะครับว่าเขาเห็นแต่นี้เนี่ยเขามาเล่าให้แม่ฟังเลยว่า
อืม ครับ
นึกว่าแม่ผมเนี่ยล้างจานอยู่ในห้องล้างเนี่ยฮะ
อืม อืม
เขาจะไปแกล้งแม่ผมไงไปแอบจ๊ะเอ๋อะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
ได้ยินเสียงเขาก็เดินย่อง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 ไปจะไปจ๊ะเอ๋แม่
ครับ
สรุปว่าไปปุ๊บเนี่ยมืดหมดเลยครับ
ไม่มี
ไม่มีครับเขามาเจอแม่ข้างนอกห้องพรีเมียร์ข้างนอกห้อง VIP อะครับผม
เออ เออ เออเออเออ
บอกอ้าวเจ๊ทำไมเจ๊นึกว่าเจ๊อยู่ข้างในเนี่ยเจ๊ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เอ้าเหรออะไรเงี้ยแม่เขาก็ยิ้มแม่เขาหัวเราะแบบแม่เขาเคยเจอแบบชินแล้วไงครับ
อืม อืม
อือฮึ ครับผมเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ครับผม
อ่ะแล้วทีนี้ประวัติความเป็นมาของห้องน้ำอะฮะ
ห้องน้ำประวัตินี่ก็ไม่ ทราบนะครับเพราะว่าห้างนี้เพิ่งสร้างเสร็จเองอะครับผม
อืม ก็ใช่อะสิห้างเนี้ยมันเพิ่งสร้างมา
นั่นเลยครับ
เออแล้วแม่ไม่ได้มีการไปสอบถามหรือว่าเล่าให้กับคนอื่นฟัง
ใช่ครับ อ๋อ แม่ก็เล่าครับพนักงานก็เจอหลายหลายจุดนะครับไม่ได้เจอจุดนั้นจุดเดียว
อ่า อ๋อ แล้วไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่มีการเจออย่างนี้เลยอะฮะ
ไม่มีครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นที่โล่งกว้างนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่มีอะไรครับก็ติดถนน
อืม
ติดแบบถนนคนแบบรถเยอะมากครับก็ไม่น่าจะมีอะไร
อืม อืมอืม
ใช่ไหมนะครับแล้วมันจะมีได้ยังไงครับ
ฮะ เออ
ครับผม
แม่ฟังแล้วมันก็เนาะจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยคือถ้ามันมีเรื่องอย่างนี้มันต้องมีอะไรไงอาจจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างหรือคนงานหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมว่างั้นแต่แม่รู้สึกว่าคล้ายๆเป็นเหมือนพวกพม่าครับผม
อืมอืม
ใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่แม่ไม่ได้มองชุดนะครับ
ฮะ ครับ
แม่เหมือนแต่จิตสังหรณ์เป็นพม่าไงเพราะว่าแม่เหมือนได้ยินเสียงอะไรเขาบ่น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 
เออ อืมแล้วทุกวันนี้แม่ยังทำงานอยู่ที่นี่ไหมฮะ
ก็ยังทำครับเพราะว่าแม่ชินแล้วครับ
ชินแล้วคือทุกวันนี้เนี่ยอ่ะ
คือทำบุญให้เขาทุกวัน
เออแล้วคุณแม่ยังเจออยู่
ตอนนี้ณปัจจุบันแม่ยังเจออยู่แต่เป็นพนักงานเจอบ้าง
อืม
คนอื่นเจอบ้างครับแต่ว่าแม่ก็เจออยู่
เจออยู่เหมือนกันเหมือนเดิม
ใช่ครับแต่แม่ก็ชินแล้วแม่บอกแม่อะไรแม่ไม่อยากเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วครับ
อ๋อ ฮะฮะอันนี้คุณแม่อยู่ด้วย
ครับผม คุณแม่อยู่ด้วยครับคุณแม่ก็คอยเล่า
ทำไม ทำไม
ให้ฟัง
ทำไมไม่ให้คุณแม่เล่าเองอะฮะ
โอ้แม่เล่าไม่เป็นครับแม่เขา
อ๋อคุณแม่เล่าไม่เป็นใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วครับ
เออ เออเอออ้าวนี่คือเท่ากับว่าฟังกันอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ใช่ครับผมทีนี้แต่ก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆอยู่ครั้งหนึ่งครับแบบน่าเหลือเชื่อมาก
เออนะฮะ
ตอนที่แบบทำบุญบ่อยๆเงี้ย
อืม อืม
แม่ทำทองหายครับผม
อืม
ทองหายแบบนานมากเป็นหลายชั่วโมงครับ
อืม
แม่เพิ่งมารู้สึกตัวเฮ้ยทองหายจากข้อมืออย่างเงี้ยครับหนักประมาณบาทบาท2
อืมอืม
บาทเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ปรากฏว่าไปหาเจอครับผมหายไปนานมากโอ้โห
อืม หาเจออะไรยังไงอะฮะ
คือเนี่ยแม่จะไปซักผ้าใช่ไหมครับเอาผ้าเนี่ยไปปั่น
อ่า อ่า
หรือว่าร้านเนี่ยมันไม่เปิดแล้วไปอีกร้านหนึ่ง
อ่า
ซักผ้าเสร็จปุ๊บพอเลิกงานจะไปเอาผ้าครับ
อ่า
กลับมาทำงานปกติกวาดพื้นเนี่ย
อ่า
สังเกตแขนใช่ไหมครับ
อ่า
แขนแม่ไม่มีทองแม่ก็โอ้โหใจหาย
รู้แล้วอันนั้นอะเอาแบบตอนหาเจอเจอยังไง
อ๋อเจอคือแม่แบบ
อืม
วนแล้ววนอีกแม่ก็อธิษฐานไหว้พระ
อืม อืม
อะไรเงี้ยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับ
อืม
ปรากฏแม่ก็เจออยู่หน้าร้านซักผ้าครับผม
อ้าวไม่มีใครเก็บไปด้วยเหรอฮะ
ไม่มีครับตรงนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยนะครับ
เหรอ
มีคนแบบใช่ครับอยู่ตรงกลางพื้นแบบกลางบันไดเลยครับบันไดขั้นที่สองนะครับแม่เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ
อ๋อ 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 อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ
ครับผม
ครับอ่ะได้คุณแบงค์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดแล้วหรือยัง
ครับผมครับ
ทั้งหมดนะ โอเคแบงค์ขอบคุณมากฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ